สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยอย่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมพี่ฟอมาในมุมมืดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะคะ แทบไม่ค่อยมีเวลาเลยอ่ะเรามาเริ่มต้นกันนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ฟอจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์อยู่ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนคงเคยนะคะ เห็นผ่านตากันมามากแล้วนะคะ และในยุคสมัยเนี้ยใครๆก็จะต้องรู้จักนะคะ นั่นก็คือ essence หรือน้ำตบนั่นเองนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่พี่ฟอร์จะมาพูดในวันนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยนี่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 เห็นชัดไหมเดี๋ยวพี่เราจะให้โฟกัสนะคะนี่ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบนะคะ ยี่ห้อ Sena Marine Plankton ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นของประเทศเกาหลีนะคะ ปริมาณของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และผลิตภัณฑ์ Sena Marine Plankton ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะผิวประเภทไหนนะคะ หรือแม้แต่ผิวที่แบบอ่อนโยนหรือแบบเป็นสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขานะคะมีส่วนผสมนะคะที่อ่อนโยน และน้ำตบเซนาตัวนี้นะคะ เขาได้มีส่วนผสมของ plankton เนี่ยใส่ลงไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เขานะคะมีส่วนผสมที่สกัดจากสาหร่าย สี่ ชนิดนะคะ ก่อนที่พี่ฟอร์นะคะจะทำการพูดถึงความรู้สึกหลังใช้นะคะ และวิธีใช้เนี่ยพี่ฟอร์นะคะขอพูดถึงคุณสมบัติหลักๆของเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะคะ แน่นอนค่ะเขาจะเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสดชื่นนะคะ ตึงเต่งกระชับนะคะ แล้วเขาสามารถจะช่วยไปแก้ไขสำหรับสาวๆเนี่ยที่มีแบบตีนกาหรือแบบว่าพวกแบบร่องรอยอารยธรรมจากแบบสิวนะคะ รอยดำต่างๆเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้สิ่งตรงนั้นเนี่ยจางลงหรือแม้กระทั่งริ้วรอยก็จะค่อยๆตื้นขึ้นนะคะ และก็จะช่วยซ่อมเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเรานั้นนุ่ม แล้วก็มีสารที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็จะช่วยปกป้องแสงแดด โอ้โห คุณสมบัติเลิศมากนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ฟอจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดีขนาดไหนคือพี่ฟอเนี่ยใช้จริงแล้วก็ทำการทดลองจริงเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจะมีแบบ essence แบบเยอะอยู่แล้วนะ แต่พี่ฟอร์เป็นคนชอบแบบเฮ้ยอะไรมาใหม่ก็จะทำการทดลองนะคะ พอพี่ฟอร์พูดถึงคุณสมบัติแบบมุ้งมิ้งมากๆแล้วเนี่ยขอพูดถึงความรู้สึกจากใจที่แบบได้ทำการทดลองใช้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ฟอร์ขอเปิดให้ดูก่อน คือถ้าไฟมองไม่เห็นพี่ฟอร์ขออภัยจริงๆนะคะ พี่ฟอร์ไม่มีเวลาอัดคลิปในตอนกลางวันเลย เนื้อของตัวเซนาตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบน้ำตบแบบว่า แบบกลิ่นแบบหอมมากอะ กลิ่นหอมสดชื่นมากนะคะ ทันทีที่พี่ฟอร์ใช้เอามาตบในใบหน้าเนี่ยบริเวณใบหน้าเนี่ยพี่ฟอร์ขอพูดถึงความรู้สึกเลยว่าเขาไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเลย ก่อนที่จะลง skincare routine เนี่ยพี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้เป็น step แรกก่อนนะคะ นี่เลย ใช้ตัวนี้เป็น step แรก ความรู้สึกที่ใช้เนี่ยบอกเลยว่าเขาซึมเข้าสู่ผิวหน้าของพี่ฟอร์แบบทันทีเลย แล้วก็ไม่ทิ้งความรู้สึกที่แบบ อ้อยเหนียวอะเหนียวเหนอะหนะบนใบหน้านะคะ แล้วก็สามารถทำให้พี่ฟอร์เนี่ยแต่งหน้าได้แบบง่ายขึ้น แล้วก็สามารถทำให้มันแบบ พี่ฟอรู้สึกตอนแรกพี่ฟอไม่เข้าใจคำว่าปลุกผิวให้ตื่นเหมือนแบบบางทีโฆษณาที่เราเคยเห็นน่ะพี่ฟอรู้สึกว่าเหมือนแบบ ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนทำให้แบบผิวของเราเนี่ยมันได้รับความสดชื่นมันทำให้รู้สึกแบบผิวมันตื่นขึ้นนะมันดูแบบจะอธิบายยังไงคือมันรู้สึกว่าผิวมันดูแบบเออสดชื่นขึ้นแล้วแบบกลิ่นหอมอ่อนๆของเขาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอยากจะใช้เยอะๆอ่ะแล้วทันทีที่พี่ฟอเอาตัว essence ตัวนี้นะมาทาที่หน้าตบๆๆๆเนี่ยคือไม่มีความรู้สึกว่าแบบระคายเคืองนะคะเฮ้ยตอนแรกก็แบบยอมรับว่าก่อนที่จะใช้อะเหมือนเดิมค่ะพอกคอพอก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 เยอะมากเฮ้ยแต่พี่ฟอพอลองพอกเป็นอาทิตย์แล้วเฮ้ยรอดว่ะเลยก็เลยแบบเอามาทาที่หน้านะคะแล้วพี่ฟอเออเฮ้ยมันโอเคมากๆเลยนะแบบเลยรู้สึกชอบนะ และผลลัพธ์อีกข้อที่พี่ฟอสัมผัสได้เลยนะรู้สึกเลยว่าเออมันช่วยในเรื่องแบบเออแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะและพี่ฟอสัมผัสได้เลยนะว่าเฮ้ยมันนุ่มขึ้นจริงว่ะแบบมันทำให้รู้สึกแบบเออผิวของพี่ฟอมีความยืดหยุ่นนะคะอ่ะวิธีใช้ก็ง่ายแสนง่ายนะคะและพี่ฟอนะคะก็มีเคล็ดลับพิเศษในการใช้ตัว Sena Marine Plankton ด้วยว่าเราจะใช้ยังไงนะคะ
เพียงแค่นะคะน้องๆเนี่ยไปหามาร์กกระดาษที่เป็นอัดเม็ดแบบแห้งนะคะนะคะเพียงแค่สาวๆเนี่ยหาภาชนะเล็กๆมาอันนึง ใส่เจ้าตัวมาร์กกระดาษนี้ลงไปในถ้วยและเราก็ใส่เซน่าลงไปเยอะๆนะคะเอาให้เยอะๆเลยนะเราไม่ต้องงกของนะคะใส่เข้าไปให้ชุ่มนะคะให้มันอุ้มน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ขี้ออกมาแล้วเราก็มาร์กหน้า ถ้าสาวๆคนไหนที่เริ่มจะมีริ้วรอยหรือว่ามีริ้วรอยแล้วก็ตามเนี่ย เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะต้องไปสอย Sena Marine Plankton นะคะเพราะว่าคุณสมบัติหลักๆเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยนะคะดีงามคุ้มค่ากับการลงทุนมากด้วยราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทกับปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมสอยค่ะสอยค่ะสอยด่วนค่ะแล้วเราจะได้มีใบหน้าที่สวยเต่งตึงค่ะ
วิธีการใช้ก็ง่ายๆใช้เช้าเย็นก่อนนอนนะคะเราสามารถโบะโบะโบะนะคะก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะหรือเราคิดว่า เราแบบ เรากลัวว่าอย่างวันนั้นเราอดนอนสมมตินะแล้วแบบเราต้องไปงานที่แบบแต่งหน้าทั้งวันเงี้ยเราสามารถไอใช้เจ้ากระดาษเนี่ยมาร์กตัวเซน่าตัวเนี้ยก่อนที่จะแต่งหน้าก็ได้นะคะสักสิบห้านาทีนะคะแล้วเราก็ทาครีมบำรุงของเราแล้วเราก็แต่งหน้าไปนะคะหรือถ้าวันไหนที่แบบเราเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าเนี่ยจากการทำงานมานอกบ้านเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้นะคะมาร์กกับไอตัวกระดาษเนี่ยก่อนนอนแล้วก็ทาครีมบำรุงนะคะตอนเช้าตื่นมาหน้าก็สดชื่นสดใสนะคะพร้อมรับวันใหม่สำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอไปก่อนละค่ะหวังว่าการมาอัปเดตในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ